ชาวเน็ตเห็นใจ นายใบเฟิร์นหลังรู้สาเหตุแม่หมูอันฟอลไอจีที่ไม่ใช่ปัญหาของระบบยังคงเป็นประเด็นร้อนที่ทำเอาหลายคนติดตามอยู่ค่ะ หลังจากมีกระแสข่าวว่าแม่หมูพิมผกาได้อันฟอลโล่นายณภัทรและหวานใจใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ซึ่งก็ทำเอาหลายคนคาใจนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ก่อนที่แม่หมูจะได้ออกมาบอกว่าไม่ได้อันฟอลโล่ระบบอาจจะมีปัญหา แม่ก็ทำหน้าที่ได้แค่อยู่เฉยๆไม่สามารถพูดอะไรได้ล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะ ก็ได้มีคนตั้งข้อสงสัยโพสต์กระทู้ลงในเว็บไซต์พันทิป ดอท คอม เกี่ยวกับประเด็นนี้ค่ะ ซึ่งก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์มากมาย โดยบอกว่าจากที่เราติดตามนายมานะ แม่หมูเป็นคนที่ขี้งอนอยู่แล้ว ส่วนตอนนี้ต้องเข้าใจนะว่าแกไม่มีคู่ชีวิต ไม่มีญาติ ไม่มีกลุ่มเพื่อน มีแต่ลูกชาย และลูกชายพอโตแล้วก็ใช่ว่าจะคุยกันได้ทุกเรื่อง ตอนออกไปทำงานแกยังได้พบเจอผู้คน มีสังคมบ้าง แกก็แฮปปี้มีเพื่อนคุย ตอนนี้สุขภาพไม่ดีและอายุที่มากขึ้นทำให้ไม่ได้ออกไปทำงานกับลูกแล้ว ให้คนอื่นมาดูแลงานของนายแทน ช่วงที่หยุดทำงานแรกๆ เคยไลฟ์ว่าบ่นเหงา และบอกว่าตัวเองป่วยเป็นโรคซึมเศร้า วันดีคืนดีก็น้อยใจลูก น้อยใจแฟนลูก น้อยใจผู้จัดการลูก น้อยใจผู้จัดการแฟนลูก น้อยใจสไตลิสต์ด้วย ใครที่แกค่อนข้างสนิทคือโดนยกแก๊ง เหมือนแกควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ตอนนี้ทุกคนกำลังช่วยกันรักษา ใบเฟิร์นก็ดูรับมือได้ เป็นคนมองอะไรในแง่บวก และมีวุฒิภาวะ คอยให้กำลังใจนาย นายก็คงเครียดแหละ แม่ป่วยก็ต้องรักษา แต่มันไปกระทบกับแฟนและทีมงานด้วย ที่ต้องมารองรับอารมณ์สวิงของแม่ก็ต้องจับมือกันผ่านไป